ช่วงนี้มาชมข่าวในพระราชสำนักกันค่ะ วันนี้เวลา 17:54 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จออกณพระตำหนักจิตรลดารโหฐานพระราชวังดุสิตพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันราชาภิเษกสมรสครบ 57 ปีวันที่ 28 เมษายน 2550 เมื่อเสด็จลงณห้องมรกตพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยทรงกราบและประทับพระราชอาสน์ทรงศีลพระสงฆ์15 รูปเจริญพระพุทธมนต์เมื่อถึงบทเสกทำน้ำพระพุทธมนต์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนที่ฝาครอบพระกริ่งแล้วพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปตั้งที่โต๊ะข้างหน้าผู้เป็นประธานสงฆ์แล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงพระดำเนินไปทรงประเคนแก่ประธานสงฆ์เมื่อพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระดำเนินไปทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์เสร็จแล้วทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระดำเนินไปทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประกอบพิธีราชาภิเษกสมรสกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงมีพระนามเดิมว่าหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรพระธิดาองค์ใหญ่ในพลเอกพระวรวงศ์เธอกรมหมื่นจันทบุรีสุรนาถพระนามเดิมหม่อมเจ้านักขัตรมงคลกิติยากรและหม่อมหลวงบัวกิติยากรเมื่อวันที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2493 ณ วังสระปทุมต่อพระพักตร์สมเด็จพระศรีสวรินทิราพระบรมราชเทวีพระพันวษาอายิกาเจ้าจากนั้นทรงลงพระปรมาภิไธยและลงนามในสมุดทะเบียนสมรส หม่อมเจ้านักขัตรมงคลพระบิดาของหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ทรงลงพระนามให้ความยินยอมการสมรสตามกฎหมายเนื่องจากหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ยังไม่บรรลุนิติภาวะมีพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมขุนชัยนาทนเรนทรและจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นราชสักขีพลโทมังกรพรหมโยธีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายทะเบียนสมรส
ปูรา ปะริปูโตทินัง เปตานัง อิจฉิตัง ปัตตุ สัพเพ
เวลา 18:53 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จออกณพระตำหนักจิตรลดารโหฐานพระราชวังดุสิตพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติพระราชทานพระบรมราชโองการให้คณะองคมนตรีและภริยาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันราชาภิเษกสมรส เวลา 19:15 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันราชาภิเษกสมรสอาทินายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีพร้อมด้วยคู่สมรสประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติประธานสภาร่างรัฐธรรมนูญประธานศาลฎีกาคณะข้าราชการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินของรัฐสภาประธานกรรมการการเลือกตั้งคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่คณะผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือผู้บัญชาการทหารอากาศผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยคู่สมรส
วันนี้เวลา 15:35 นาทีสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเสด็จแทนพระองค์ไปยังอาคารหอประชุมบ้านสุขาวดีอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ทรงเป็นประธานในพิธีสมโภชเจริญพระพุทธมนต์และทรงประกอบพิธีสรงน้ำพระสมเด็จพระนวมินทรศาสดาทองคำและพระสมเด็จพระนวมินทรศาสดาจำลองซึ่งมูลนิธิ5 ธันวามหาราชจัดสร้างขึ้นเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสที่จะทรงเจริญพระชนมพรรษา 80 พรรษา สำหรับพระสมเด็จพระนวมินทรศาสดาทองคำมีน้ำหนัก 800 บาทสูง 60 เซนติเมตรทั้งนี้เพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทยมาโดยตลอด พร้อมกันนี้ได้จัดสร้างพระสมเด็จพระนวมินทรศาสดาจำลองอีก 9 องค์ถวายแด่พระอารามหลวง สำหรับพระสมเด็จพระนวมินทรศาสดาทองคำและพระสมเด็จพระนวมินทรศาสดาจำลองนี้ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเป็นประธานในพิธีเททองหล่อเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2549 ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงและได้ทำพิธีมหาพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ 11 กันยายน 2549 ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง